จอมเทพโอสถตอนที่ 35 การผสาน 6 ดาว การทดสอบไร้สิ้นสุดจริงๆแล้วคือการทดสอบความสามารถโดยการล่าสัตว์อสูรของเหล่าศิษย์เพื่อฝึกสมาธิ มีสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนอยู่ภายในป่าปลิดชีพ ดังนั้นมันจึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการฝึกฝน แน่นอนว่าในทุกๆครั้งจะมีเหล่าศิษย์บาดเจ็บมากน้อยคละกันไป รวมถึงเสียชีวิตก็ยังมี ในการทดสอบที่ผ่านๆมา ได้มีศิษย์ที่มีพรสวรรค์มากมายตกเป็นเหยื่อของสัตว์อสูร สำนักด้านวูไม่ใช่สวงสวรรค์ กลับกัน มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย และยังมีความโหดร้ายยิ่งกว่าในโลกภายนอกเสียอีก คนอ่อนแอย่อมถูกกำจัดเสมอ ในโลกแห่งนี้ อำนาจย่อมตกอยู่ในมือของผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น สำนักด้านวูมอบหลักประกันภัย ความปลอดภัยให้กับผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับพระเจ้าเท่านั้น แต่หากเอาแต่อยู่ในอ้อมแขนของสำนักแบบนี้ พวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่มีทางเติบโตที่แน่นอน เส้นทางที่ปราศจากโลหิตมักไม่เคยทำให้ใครแข็งแกร่ง เนื่องจากมีจุดที่ขัดแย้งกันอยู่ภายในสำนัก ทางสำนักจึงแก้ไขโดยการจัดการทดสอบไร้สิ้นสุดขึ้นมา หากใครที่มีความแค้นที่ทำการต้องชำระสะสาง ก็จะสามารถจบมันภายในระหว่างการทดสอบนี้ได้ แม้ว่าทางสำนักจะเน้นย้ำแล้วว่าห้ามทำร้ายร่างกายของคนอื่นที่เข้าร่วม แต่ในความเป็นจริง หากเกิดอะไรขึ้น ทางสำนักก็เมินเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นเหล่าศิษย์จึงได้โอกาสนี้ในการสะสางและระบายความแค้นของตน ศิษย์พี่ซูช่างมีความคิดกว้างไกล สถานที่แห่งนั้นเหมาะกับการเป็นหลุมฝังศพของ Ye Yuan จริงๆ หลิวหลัวซุยกล่าวยกย่องคำตอบของซูหยินห่านทำให้หลิวหลัวซุยพอใจกับความคิดของเขาเป็นอย่างมาก นางแสดงท่าทางเขินอายออกมาเมื่อได้กล่าวชมซูหยินห่าน ฉากตอนนางเก้อเขิน มันทำให้นางดูมีเสน่ห์และน่าหลงใหลเป็นอย่างมาก หลิวหลัวซุยไม่ได้มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดีเท่าไหร่ ตระกูลนางเป็นเพียงตระกูลเล็กๆ แถมนางเองก็เป็นเพียงลูกของเมียน้อย เนื่องด้วยความยากจนและฐานะของลูกเมียน้อย จึงทำให้ชีวิตในวัยเด็กของนางไม่มีความสุขเลย แต่เป็นเพราะพรสวรรค์ที่ดีของนาง สามารถสำเร็จอาณาจักรแก่นแท้แห่งป่าระดับสี่ได้ในวัยเพียง 14 ปีเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ นางจึงสามารถเข้ามาร่วมยังสำนักดานวูได้ หากหลิวหลัวซุยไม่มีความสามารถเข้าร่วมสำนักดานวูได้ ป่านนี้ตระกูลของนางก็คงขายนางให้กับหอนางโลมไปนานแล้ว ในหัวใจของนางนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่มีต่อตระกูลหลิว นางหวังว่าสักวันหนึ่งนางจะกลับไปเผชิญหน้ากับเหล่าสมาชิกและแสดงให้เห็นถึงว่าชีวิตของนางในตอนนี้มันดีเพียงใด ถึงกับอย่างไรก็ตามภูมิหลังของนางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนคนอื่นๆเลย ตั้งแต่นางเข้ามายังสำนักดานวู หลิวหลัวซุยก็ตระหนักได้ว่า มีผู้คนที่มีพรสวรรค์มากมายเพียงใด และนางก็คิดว่า พรสวรรค์ของนางก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาเลย สิ่งที่ด้อยไปกว่าก็มีเพียงภูมิหลังของนางที่ไม่ได้มาจากตระกูลชั้นสูง ดังนั้น สิ่งที่นางขาดแคลนมากที่สุดคือทรัพยากรต่างๆที่ช่วยสนับสนุนให้แข็งแกร่งขึ้น นางจึงได้เที่ยวเกาะผู้ชายเพื่อหวังทรัพยากรเหล่านั้น แม่นางหลิวหลัวซุยนางนี้ทั้งรูปร่างหน้าตาค่อนข้างงดงาม จัดได้ว่าเป็นผู้หญิงงามอันดับต้นๆของสำนักแห่งนี้ได้เลย นางคือหญิงสาวที่อยู่ในอุดมคติของผู้ชายแทบทุกคนในสำนัก ดังนั้นนางจึงใช้จุดเด่นนี้ของนาง เพื่อเสาะหาผู้ชาย ที่เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่และมั่นคงในการยกระดับตนเองขึ้นไป เป้าหมายใหญ่อย่างซูหยินฮาน มันเป็นเพียงเป้าหมายที่เกินกว่าหลิวหลัวซุยจะเอื้อมมือถึง และคว้าไว้ได้ นางรู้ดีว่าแม้เขาจะชอบนางเพียงใด แต่สักวันมันคงจะจบโดยการเห็นนางเป็นเพียงของเล่นเท่านั้น เมื่อรู้แบบนี้นางจึงเปลี่ยนเป้าหมายให้เล็กลง และเป้าหมายนั้นคือหวังหยวน แท้จริงแล้วหลิวหลัวซุยได้เลือก Ye Yuan ก่อน หวังหยวนเสียอีก เนื่องจาก Ye Yuan นั้นสามารถควบคุมและบงการได้ง่ายกว่าหวังหยวนมาก และตระกูลของเขาก็ใหญ่พอๆกับหวังหยวน แต่เมื่อคิดถึงอนาคต หวังหยวนนั้นดูมีอนาคตที่สดใสยิ่งกว่า หวังหยวนเป็นคนที่ช่างวางแผนและแข็งแกร่ง แม้แต่พ่อของเขาที่เป็นถึงเซียนโอสถยังยอมรับในตัวของเขา นอกจากนี้หวังหยวนก็ไม่เคยทำให้นางผิดหวัง และเขาก็จะหลงรักนางน่าดู หลิวหลัวซุยเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับปฐพีเมื่อไม่นานมานี้ และ นางก็ไม่เคยพบเจอหรือพูดคุยกับซูหยินห่านมาก่อนสักครั้ง อย่างไรก็ตาม นางรู้สึกได้ว่าสายตาของเขาที่จับจ้องมายันเรือนร่างของนางปานจะกลืนกินแบบนี้ มันทำให้นางรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก ศิษย์น้องหลิวไม่เลว ซูหยินห่านเผยรอยยิ้มออกมาแผ่วเบา เขากล่าวประโยคท้ายออกมาเบามาก และนางก็ไม่เข้าใจว่าเขาพยายามจะสื่ออะไร หลังจากนั้น เขาก็หันไปพูดคุยกับหวังหยวนต่อ ในเวลานี้ ข้าจะร่วมมือกับเจ้าเพื่อกำจัด Ye Yuan ออกไป เมื่อลูกชายเพียงคนเดียวของเย่ฮานตายไป ในตระกูลนั้นจะสูญเสียความเยือกเย็นไปเช่นกัน ตระกูลเย่จะอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งสองตระกูลของเราจะต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะกำจัดหอโอสถทิ้งไปซะ หากพวกเราสามารถจัดการเย่ฮานได้ในอึดใจเดียว ข้าเชื่อว่าตระกูลเย่จะไม่มีใครน่ากลัวอีกต่อไป เมื่อได้ยินคำพูดของซูหยินฮาน แววตาของหวังหยวน ก็กลับดูดุดันขึ้นมาอีกครั้ง เขาตอบกลับด้วยความตื่นเต้นว่า ศิษย์พี่ซู พอท่านแท้ๆเลย ความจริงแล้วเนื่องด้วยก้าวพริบตาขั้นสวรรค์ลือลั่นของ Ye Yuan มันทำให้ข้าไม่มั่นใจเลยว่าจะกำจัด Ye Yuan ได้หรือไม่ แม้จะใช้กำลังทั้งหมดที่มีก็เถอะ แต่หากท่านร่วมมือกับข้าแบบนี้ พวกเราสามารถกำจัดเจ้านั่นได้อย่างแน่นอน หลิวหลัวซุยรู้สึกขนลุกขึ้นมา ทันทีหลังจากได้ยินแผนการของซูหยินหาน ในใจของนางก็บอกว่า แผนของชายผู้นี้ช่างน่ากลัว เพราะว่าหวังหยวนต้องการเพียงจัดการกับ Ye Yuan เท่านั้น แต่ซูหยินหานวางแผนถึงขั้นต้องการจะโค่นล้มตระกูลหอโอสถลง แหล่งรายได้ของตระกูลซูคือสมุนไพรและโอสถ และพวกเขาจึงมีความสัมพันธ์อันดีกับคฤหาสน์ดวงดาว ดังนั้นทั้งสองตระกูลจึงเป็นพันธมิตรกัน
ตระกูลซูคือผู้จัดหาและขนส่งสมุนไพรรายใหญ่ในรัฐฉิน ตระกูลซูจึงไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการหลอมโอสถหรือการรักษาคนไข้เท่าไหร่ แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าเหตุใดเย่ฮานจึงมีสมุนไพรมากมายขนาดนั้น ทั้งๆที่ผู้จัดหารายใหญ่ที่สุดคือพวกเขาแท้ๆ เนื่องด้วยเย่ฮานปฏิเสธที่จะนำเข้าสมุนไพรทั้งหมดจากพวกเขา จึงทำให้ตระกูลซูเกลียดเย่ฮานเป็นอย่างมาก ภายในรัฐฉิน หอโอสถและคฤหาสน์ดวงดาวเป็นดั่งเสือสองตัวที่ไม่สามารถอยู่ถ้ำเดียวกันได้ ทั้งสองตระกูลได้ต่อสู้กันมานานหลายปี ซึ่งทางฝ่ายตระกูลราชวงศ์ก็รับรู้ถึงเรื่องนี้ดี แต่ก็มิได้เอาความ เพราะพวกเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ที่มีสองขั้วอำนาจมาถ่วงดุลกันเพื่อป้องกันการผูกขาดทางอำนาจ ถึงจะเป็นแบบนั้น ตระกูลซูก็ไม่ชอบการมีหอโอสถ เพราะส่วนแบ่งทางการตลาดด้านสมุนไพรของตระกูลซูจะมีอำนาจลดลง เนื่องจากมีรายอื่นเข้ามาร่วมกับหอโอสถเข้ามาแทรกแซง จึงทำให้กำไรของตระกูลซูลดลง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่า เย่ฮาน มีหัวคิดที่ดีทางด้านธุรกิจที่น่าทึ่ง ราคายาของหอโอสถนั้นมีราคาที่ยุติธรรม และพวกเขาก็ไม่เคยข่มขู่หรือเอารัดเอาเปรียบลูกค้าตนเลย จึงทำให้หอโอสถมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในหมู่นักล่าสัตว์ ในทางกลับกัน ทั้งตระกูลซูและตระกูลหวัง ได้เอาเปรียบลูกค้าแบบหน้าด้านๆ และมีแผนชั่วๆในการเพิ่มยอดของตนเองโดยนับไม่ถ้วน แต่กระนั้นแผนการเหล่านี้ก็ไม่เคยถูกเปิดเผยแต่อย่างใด และสิ่งเดียวที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของพวกเขาคือหอโอสถ และซูหยินห่านเล็งเห็นว่า Ye Yuan คือตัวแปรสำคัญในการโค่นล้มหอโอสถ ซึ่งซูหยินห่านสามารถคิดแผนอะไรแบบนี้ได้เพราะว่า พวกเขาชอบวางแผน ตั้งแต่วัยเด็ก ดังนั้นซูหยินห่านจึงเป็นพวกเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก หลังจากซูหยินห่านออกไป หางตาของหลิวหลัวซุยพลันกระตุกขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับท่านพี่หวัง ที่ได้รับความช่วยเหลือจากศิษย์พี่ซูในครานี้ Ye Yuan มันต้องตายอย่างแน่นอน ไม่เพียงแค่ Ye Yuan เท่านั้น แม้แต่พ่อและตระกูลของเขา ก็จะถูกโค่นล้มเช่นกัน หวังหยวนกลับหาได้รู้สึกตื่นเต้นกับคำพูดของหลิวหลัวซุยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้าม เขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเมื่อซูหยินฮานออกไป ศิษย์พี่ซูกำลังรู้สึกกดดันอยู่ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พลางเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ ที่ท่านพูดหมายความว่าอย่างไรกัน รู้สึกกดดันโดย Ye Yuan งั้นหรือ หลิวหลัวซุยเป็นคนหัวไว เมื่อหวังหยวนพูดแบบนี้ นางก็เข้าใจได้ทันที แต่กลับตกใจกับสิ่งที่เขาได้หมายถึง ศิษย์ที่อยู่ในหอการต่อสู้เกียรติยศนั้น ทุกคนล้วนแต่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าศิษย์เหล่านั้นที่ติดอยู่ในอันดับ1 ใน 10จะแข็งแกร่งมากเพียงใด แต่ศิษย์ที่ติด1 ใน 10แห่งหอนักสู้กำลังถูกกดดันโดยผู้ที่มีพลังเพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ3นั่นหรือ มันเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ณ เรือนพักของ Ye Yuan ลู่เอ๋อจ้องเขม็งไปยังนายน้อยของตนที่กำลังจัดวางกองโอสถแต่ละกองให้เข้าที่ Ye Yuan แยกกองโอสถทลายแก่นแท้เป็น6กองจำนวนใหญ่ๆเท่าๆกัน และจัดเรียงมันในรูปทรงของหกเหลี่ยม โดยวางกองโอสถแต่ละกองไว้ตรงมุมต่างๆทั้ง6มุม จากนั้นเขาก็ค่อยๆกรอกเทพลังปราณของตัวเองลงไปเล็กน้อย
ทันใดนั้น พลันมีของเหลวเปล่งแสงสีขาวเป็นรัศมีบาง ไหลหลั่งออกมาจากกองโอสถทั้งหกมุม จนไหลมาบรรจบกันตรงใจกลางของกองหกเหลี่ยม หลังจากนั้นสักครู่แสงสีขาวก็หายไป ของเหลวทั้งหกมุมได้ไหลมาบรรจบกันตรงใจกลางหกเหลี่ยม และจู่ๆของเหลวนั้นก็ได้ประสานกันจนกลายเป็นโอสถเพียงเม็ดเดียว ยาเม็ดนั้นมันทั้งมันวาวและดูทรงพลัง เพียงแต่ มองก็รู้แล้วว่าโอสถเม็ดนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าโอสถทลายลมปราณทั่วไป นายน้อย นี่นะหรือโอสถทลายแก่นแท้แห่งลมปราณขั้นเหนือฟ้า ทั้งชีวิตของลู่เอ๋อที่เติบโตมาในหอโอสถ นางไม่เคยเห็นยาเม็ดใดที่ดูมีคุณค่าและทรงพลังขนาดนี้มาก่อนเลย โอสถเม็ดนี้เกิดจากการรวมกันของยาทลายแก่นแท้แห่งลมปราณขั้นสูงทั้ง6กอง แม้เครื่องมือหลอมโอสถจะดูค่อนข้างธรรมดา แต่ผลที่ออกมาคือโอสถขั้นเหนือฟ้าอย่างไรก็ตาม โอสถเม็ดนี้ทรงประสิทธิภาพมากกว่าหากมีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมไปด้วย และเตาหลอมโอสถที่ดี แต่ตอนนี้ Ye Yuan เองก็พยายามเสาะหาสิ่งรอบตัวที่พอจะใช้ได้ เพื่อมาหลอมโอสถทลายแก่นแท้ขั้นสูง ทั้ง6กองนี้ และหลอมโอสถทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้าขึ้นมา โอสถทลายแก่นแท้เม็ดนี้มันดูทรงพลังแกร่งกล้า ยิ่งประดุจมีกระแสพลังล้ำลึกซ่อนแฝงอยู่ข้างใน ภาพฉากตอนที่โอสถทั้ง6กองหลอมรวมกลายเป็นหนึ่ง มันช่างอัศจรรย์มาก Ye Yuan หยิบโอสถเม็ดนั้นขึ้นมา และใส่ลงไปยังขวดหยกพร้อมกับพูดว่า ไม่เลวเลย สิ่งนี้เรียกว่าการประสาน6ดาว มันคือวิชาเฉพาะทางในการสกัดโอสถ แม้จะเป็นวิชาสกัดระดับต่ำก็เถอะ ลู่เอ๋อรู้สึกถึงสิ่งสิ่งนี้มันช่างเป็นภาพที่น่าทึ่งอย่างมาก นางทั้งยกย่องและชื่นชมในตัวของนายน้อยของนาง นายน้อย ท่านนี่สุดยอดเกินไปแล้วนะ ตอนที่ 36 ผลของการแอบหลับ วันรุ่งขึ้นหลังการประลอง Ye Yuan ต้องไปเรียนเกี่ยวกับด้านสมุนไพร อาจารย์ผู้สอนเรื่องสมุนไพรภาคทฤษฎีคือเฟิงหลัวปิง นางเป็นอาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในสำนักนานวู และนาง ยังเป็นสาวผู้มีหน้าตาที่งดงามดุจเทพธิดาจนเหล่าศิษย์ หยอกล้อกันนับไม่ถ้วน ในชั่วโมงเรียนภาคทฤษฎีของเฟินหลัวปิง ล้วนอัดแน่นเต็มไปด้วยลูกศิษย์มากมาย แม้ว่าอาจารย์คนอื่นจะเก่งกว่ามากเพียงใด แต่ พวกเขาก็ไม่สามารถดึงดูดลูกศิษย์ได้ดีเท่านาง นอกจากนี้เหล่าศิษย์ส่วนใหญ่มักจะตั้งใจเรียนเป็นพิเศษหากเป็นชั่วโมงของนาง และ มักจะเอาแต่จ้องใบหน้าของเฟิงหลัวปิง จากคาบเรียนสมุนไพรที่น่าเบื่อ มันได้แปรเปลี่ยนเป็นคาบเรียนที่น่าสนใจในทันที แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ Ye Yuan ก็ดูไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ขณะนี้เขากำลังนอนกรนอย่างมีความสุข เมื่อคืนวานนี้เขาได้ทุ่มเท หลอมสกัดโอสถทลายแก่นแท้ ขั้นเหนือฟ้าทั้งคืนจนหมดแรง จนอ่อนเพลีย จัดจนหลับปุ๋ยไปอย่างเห็นได้ชัด นักหลอมโอสถระดับสูงทุกคน ต้องมีความสามารถในการสกัดตัวยาอีกด้วย แม้แต่นักหลอมโอสถในระดับจักรพรรดิโอสถอย่าง Ye Yuan ก็ไม่มีข้อยกเว้น แม้ว่าการประสานหกดาวจะไม่ใช่วิธีสกัดระดับสูง แต่ มันเป็นวิธีที่ดี ในการสกัดยานับหมื่นเม็ด ถึงจะเป็นวิธีที่ดีแต่มันก็ใช้เวลาสกัดให้สำเร็จภายในหนึ่งคืน ดังนั้นในคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่ข้าต้องอดนอน เขาไม่รู้เลยว่าอีกนานเพียงใดถึงจะได้นอนหลับอีกครั้งหนึ่ง เท่าที่ Ye Yuan คำนวณ หากเขาปรุงยาทั้งหมดให้เสร็จสมบูรณ์ ยาทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้าที่เขาได้มาน่าจะหลายพันเม็ดโดยประมาณ แน่นอนว่า ปริมาณขนาดนี้ต่างทำให้ทุกคนได้ยินย่อมเป็นที่ตกใจเป็นอย่างมาก ความแตกต่างระหว่าง โอสถทลายแก่นแท้ขั้นสูงและขั้นเหนือฟ้า ไม่ใช่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องที่ใครบ้างที่สามารถหลอมโอสถขั้นนี้ขึ้นมาได้ แม้แต่นักหลอมโอสถระดับเซียนโอสถ ก็ยังไม่สามารถปรุงขึ้นมาได้ น้อยครั้ง ที่พวกเขาจะบังเอิญโชคดีหลอมกันได้ขั้นเหนือฟ้า ดังนั้นใครกันที่กล้าจะนำมาออกขายสู่ตลาด มีแต่คำล่ำลือว่าหากบังเอิญปรุง ยาที่สำเร็จถึงขั้นเหนือฟ้า ประสิทธิภาพโอสถขั้นนี้มีความแตกต่างกับขั้นสูงอย่างสิ้นเชิง เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพโอสถดีๆ โอสถทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าโอสถทลายลมปราณขั้นต่ำในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลย นอกจากนี้ ยาทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้ายังไร้ผลข้างเคียงใดๆ แม้เขาจะกินมันไปเรื่อยๆจนบรรลุถึงอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณระดับ9 โอสถขั้นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้คือยาทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้าจำนวนมาก แต่ใครกันที่จะกล้ากินโอสถทลายแก่นแท้แห่งลมปราณขั้นเหนือฟ้าเล่นแบบขนมแบบนี้ได้ แน่นอนว่าไม่มีเว้นเสียแต่ Ye Yuan แม้ว่าโอสถทลายลมปราณจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่ก็มีข้อเสียอยู่ ประการแรก คือตัวยานี้มันยังอยู่ในระดับที่สูงเกินไปที่จะใช้มัน หากไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่ควรใช้มัน ประการที่สองคือ เนื่องจากความแข็งแกร่งของ Ye Yuan ในตอนนี้ ยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าโอสถทลายลมปราณทุกเม็ดที่หลอมออกมาจะอยู่ในขั้นสูงหรือขั้นยอดเยี่ยม และบางทีก็อาจได้ยาขั้นเหนือฟ้าเพียงเม็ดเดียวด้วยซ้ำ และประการสำคัญคือ แม้ว่าวัตถุดิบที่ใช้หลอมโอสถทลายลมปราณจะเป็นเพียงสมุนไพรระดับหนึ่งทั้งหมด แต่ราคาของพวกมันก็ไม่ใช่ถูกๆ ราคาของมันแพงกว่าสมุนไพรที่ใช้ทำยาทลายแก่นแท้มาก แม้แต่เย่หานก็ไม่สามารถที่จะหาวัตถุดิบที่ใช้ทำยาทลายแก่นแท้แห่งลมปราณในปริมาณหลายพันเม็ดแบบนี้ได้ ดังนั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ โอสถทลายแก่นแท้ขั้นเหนือฟ้า จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ Ye Yuan ในตอนนี้ บัวเจ็ดดาวจะมีลักษณะเด่นคือคุณสมบัติธาตุน้ำและมีฤทธิ์ด้านหยิน โดยปกติแล้วจะสามารถพบสมุนไพรชนิดนี้ได้ตรงบริเวณทะเลสาบวิญญาณ บัวเจ็ดดาวเหมาะสำหรับการหลอม เฟิงหลัวปิงได้เขียนหนังสือชื่อแก่นแท้ในแก่นแท้ และหนังสือเล่มนั้นก็ได้ถูกวางอยู่บนโต๊ะ นางอธิบายหลักทฤษฎีได้อย่างเชี่ยวชาญและชัดเจน เห็นได้ชัดว่านางรู้จักสมุนไพรเหล่านี้เป็นอย่างดี ราวกับว่ามันอยู่ในมือของนาง เฟิงหลัวปิงอายุยังน้อยแต่ก็สามารถบรรลุนักหลอมโอสถระดับกลางได้แล้ว ด้วยพรสวรรค์ที่น่ากลัวของนาง จึงทำให้รุ่นพี่ต่างก็เหงื่อตกกัน เฟิงหลัวปิงได้เดินไปบริเวณหน้าห้องเพื่อพยายามอธิบายให้ทั่วถึง และทุกท่าทางของนางในขณะที่กำลังสอนช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน และทันใดนั้น เฟิงหลัวปิงก็ค่อยๆสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จากนั้นนางก็หยุดอธิบาย เมื่อดูจากแววตาของนางทุกๆคนก็สามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้นางกำลังไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างจ้องไปที่ทางเดียวกันกับที่เฟิงหลัวปิงจ้องไป ก็พบกับ Ye Yuan ที่กำลังฟุบหลับอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับน้ำลายที่ไหลย้อยออกมา ในขณะนั้นทุกแววตาที่จับจ้องไปยัง Ye Yuan เป็นไปด้วยความไม่พอใจ มีใครกล้าหลับในคาบของอาจารย์เฟิงที่แสนดีและงดงามได้กัน คนคนนั้นคงไม่ชอบสิ่งที่สวยงามเป็นแน่ อย่างไรก็ตาม Ye Yuan ยังคงหลับฝันอยู่ ในขณะที่ทุกสายตาต่างจับจ้องด้วยความเป็นปรปักษ์ เฟิงหลัวปิงยกมือบางสวยสีขาวนวลของนางขึ้นมา ทันใดนั้นพลันปรากฏสายลมบางที่ก่อตัวขึ้นเป็นทรงใบมีดสองอันจากนั้น สวบ ขาโต๊ะที่ Ye Yuan ฟุบอยู่ถูกผ่าออกเป็นสองท่อนในทันที โต๊ะนั้นล้มลงอย่างรวดเร็ว มือทั้งสองข้างที่กำลังฟุบอยู่กับโต๊ะ ในตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าเท่านั้น หัวและแขนของเขากำลังดิ่งลงไปที่พื้นอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ปฏิกิริยาของเขาไวมาก ดังนั้นเขาจึงสามารถทรงตัวได้ทัน มิเช่นนั้นก็ล้มตามโต๊ะไป เกิดอะไรขึ้น Ye Yuan ยังคงมึนงงกับสถานการณ์อยู่ แต่ทันทีที่เขาหันไปมองบริเวณรอบข้าง เขาก็พบว่าทุกคนต่างจับจ้องมายังเขา และเบื้องหน้าเขาก็มีอาจารย์แสนสวยยืนอยู่ ด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจอย่างมาก ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ <laughs> อาจารย์เฟิงคือข้าอธิบายได้ เมื่อวานข้าเหนื่อยล้าอย่างมากจากการประลองความเป็นความตาย ดังนั้นพลังปราณในร่างกายของข้ายังไม่ฟื้นตัวดี อ๋อ เขาจึงเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว Ye Yuan หัวเราะอย่างเก้อเขิน เฟิงโหลปิงไม่รู้จัก Ye Yuan มาก่อน แต่นางเคยได้ยินเกี่ยวกับการประลองความเป็นความตายที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก เมื่อได้ยิน Ye Yuan กล่าวเช่นนี้ อารมณ์ของนางก็ดูเย็นขึ้นเล็กน้อย แต่นางก็รู้สึกว่าพฤติกรรมในการนอนในห้องเรียนนั้นไม่สมควรอยู่ดี เจ้าคือ Ye Yuan แหม ข้านี่แหละ Ye Yuan อย่าแอบหลับระหว่างชั่วโมงเรียน อ่ะ เข้าใจแล้ว อาจารย์เฟิง ข้าจริงจังมากกว่านี้ หากเป็นเรื่องการประลองเมื่อวานนี้ ข้าก็พอจะเข้าใจได้ Ye Yuan คิดว่านางคงไม่พูดอะไรต่อและกลับไปสอนเช่นเดิม แต่เปล่าเลย จู่ๆนางก็พูดต่อว่า อย่างไรก็ตาม แม้ว่าสำนักด้านวูจะเน้นไปทางด้านการต่อสู้ก็จริง แต่ศาสตร์ด้านโอสถเองก็สำคัญเช่นกัน รากฐานการต่อสู้นั้นจำเป็น แต่ต้องรู้เรื่องสมุนไพรและโอสถด้วย หากเจ้ายังมัวแต่หลับแบบนี้ มันจะชะลอความก้าวหน้าของตัวเจ้าลงนะ Ye Yuan รีบกล่าวคำขอโทษออกไปทันที อาจารย์เฟิง ศิษย์ผู้นี้ผิดไปแล้ว ข้าจะไม่หลับในคาบเรียนของท่านอีกแล้ว ไม่ใช่แค่คาบเรียนของข้า เจ้าห้ามแอบหลับในทุกคาบเรียนต่างหาก เอาละ เมื่อเรียนเสร็จแล้ว เจ้าจงกลับไปคัดแก่นแท้แห่งสมุนไพรมา10จบ และข้าจะมีการตรวจสอบในคาบต่อไป เฟิงหลัวปิงได้กล่าวเบาๆ ฮะ10จบ Ye Yuan ตกใจทันทีเมื่อได้ยิน หนังสือแก่นแท้แห่งสมุนไพรนั้นเป็นฉบับย่อของหนังสือรวมรายชื่อสมุนไพรที่เขียนโดยจักรพรรดิโอสถอย่างหลี่ซื่อเฉิน หนังสือเล่มนั้นมันได้รวบรวมรายชื่อสมุนไพรครบทุกชนิดที่อยู่บนโลก แม้ว่าจะเป็นฉบับย่อ แต่มันก็จะเป็นหนังสือที่หนาอย่างมาก การคัด10จบนั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวเกินไป Ye Yuan เคยเจอกับหลี่ซื่อเฉินแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อย้อนกลับไปตอนที่เขายังอยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และตอนนั้นเขาก็ยังเป็นลูกมือของพ่อเขาอย่างเฉินหยันซีและจินหยุนซีมีโอกาสพบเขาโดยบังเอิญ แต่ตอนนี้สิ หากกลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อใด ข้าจะแสดงให้เห็นว่าการที่ต้องถูกลงโทษโดยการคัดหนังสือเล่มนี้มันลำบากมากเพียงใด และข้าจะไปบอกกับเขาด้วยว่าคราหน้าจะเขียนหนังสือก็ควรเขียนให้น้อยๆลงหน่อย ถูกต้อง10จบ เจ้ามีปัญหางั้นหรือ เฟิงหลัวปิงรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการที่ Ye Yuan แอบหลับในคาบเรียนของนางตอนนางกำลังสอน ดังนั้นนางจึงต้องลงโทษแบบนี้เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ใช่ ข้ามี Ye Yuan ตะโกนออกมา คำตอบของ Ye Yuan ทำให้ทุกคนต่างตกตะลึงรวมไปถึงเฟิงหลัวปิงก็เช่นกัน ในความคิดของคนคนอื่น การที่ถูกอาจารย์เฟิงลงโทษนั้น มันราวกับได้รับพรจากนางฟ้า ดังนั้นพวกเขาเหล่านั้นจึงยอมทำต่างๆ อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ในด้านของเฟิงหลัวปิง นี่เป็นครั้งแรกของนางที่ถูกปฏิเสธในสำนักนี้ นอกจากนี้ผู้ชายคนนั้นยังเป็นศิษย์ของเขาอีกต่างหาก สิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้มันง่ายเกินกว่าที่จะคัด ข้าไม่อยากเสียเวลานั่งคัดอะไรแบบนี้ สู้ให้ข้าไปนั่งหลอมโอสถซะยังดีสักกว่า Ye Yuan ปฏิเสธนางในทันที ในตอนนี้เวลาทุกวินาทีของ Ye Yuan มีค่าเป็นอย่างมาก เขาไม่ต้องการเสียเวลามานั่งทำอะไรไร้สาระแบบนี้ ต่อให้หลี่ซื่อเฉินมาสั่งเขาในเวลานี้ เขาก็ย่อมปฏิเสธแน่นอน ง่ายงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าเฟิงหลัวปิงโกรธอย่างมากและจู่ๆนางก็เริ่มหัวเราะขึ้นมา หนังสือแก่นแท้แห่งสมุนไพรนั้น ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือที่จำเป็นอย่างมากต่อนักหลอมโอสถเท่านั้น แต่เนื่องด้วยเนื้อหาที่ลึกและละเอียดของมัน แม้แต่นักหลอมโอสถระดับสูงก็ยังไม่กล้าพูดว่ามันง่าย แล้วเด็กเหลือขอคนนี้เป็นใครกัน ศิษย์ที่ศึกษาอยู่ในด้านการหลอมโอสถโดยตรงก็ไม่ใช่ แต่ทำไมถึงกล้าพูดออกมาได้ว่ามันง่ายกัน